เอ้ากามนิยอดชายจะไปค้าขายที่โกตังทีเปลี่ยนข้างแต่เดี๋ยวบนนนหนักมาเจอตามหากำลังคนดี กามนิยอดชายกระโดดลงไปแล้วพอปวดสามทีเอ้าอี อี อี ลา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 เอ้า วนวนวนแล้วพวกเราวนวนรอบตัวเองช่วยกันร้องวนวนวนแล้วพวกเราวนวนรอบตัวเองจับมือจับแขนจับไหล่จับมือจับแขนจับไหล่พอจับหัวใจแล้วโอ้ยงงงงงนี่งอนี่แงมาแต่นี่แฮนี่แงหรืองอนี่งอนี่แงมาแต่นี่แฮนี่แงหรืองอคนโกงและมีคนรวยคนโกงและมีคนรวยโอ้แม่คนสวยและนี่งอหรือแงโอ้หูตาจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหูจับไม่จับไหนฉันดู จับไม่จับไหนฉันดูจับจมูกตาหูจับหูจมูกตา หัวเอวไหล่จับเล็กจับใหญ่จับไหล่เอวหัวจับไหล่จับไหล่ทั้งตัวจับไหล่จับไหล่ทั้งตัวจับไหล่เอวหัวจับหัวเอวไหล่ไหล่เอวหัว ดังๆ ลมเย็นๆเอามาเล่นชักว่าว กระตุกเบาๆให้ว่าวมันติดลมดังอีกดังอีก ดังอีก พอว่าวติดลมตรงขึ้นลม แต่ลมเย็นๆเอามาเล่นชักว่าว ตุกเบาๆเบาไปเบาไป ดังอีก พอ นั่ง แล้วดูที่แถวตรงและแถวตรงดู
ดูความข้างหน้าไหม